ในสกอร์นี้นะเพราะทั้งสองทีมนี้เข้ารอบทั้งคู่นะครับ หยอดมาแล้วจับบอลลงได้ประภัสสรดีดมาลูกนี้ เป็นลูก kick in ของรถเมย์ ยกไปลูกนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ครับได้เป็นลูก kick in นะ โยกมาลูกนี้ไม่มีอะไรฮะ เริ่มเกมขึ้นมาอยู่นี้โหม่งออกไปก่อนประภัสสร kick in ฮะ kick in ของ รถเมย์ เปิดไปหน้าประตูไปทิ้งออกไปก่อนนะ จับบอลได้นี่ฮะโอ้โห ชิปออกไปก่อนครับได้บอลครับ ได้ kick in ครับรถเมย์ ลุยไปไม่ได้เสร็จรถเมย์ปาดมาหน้าประตูยังไงบวดพี่ที่หน้าประตูปาพันสอนก็เคลียร์ยังไม่ออกเคลียร์ยังไม่ออกใส่ทิ้งออกมายังได้อยู่ ปาพันสอนยังไงอย่าดึงเสื้ออย่าดึงเตียว โอ้โหเป็น kick in ของรถเมย์ฮะ บอลต้องนิ่งแล้วต้องอยู่บนเส้นเท่านั้นยิงไกล ไม่ได้ตัดมาที่รถเมย์เตะทิ้งไปเลยครับโอ้โหสกัดบอลลูกนี้ก็ไม่ดี ไปดู kick in ฮะเอาเส้น ตรงเส้นข้างครับป๋าเบิร์ดบอกเดินว่านะฮะ เอาละครับลุยขึ้นมา ยังไงหมุนมาได้1 2 ลบ 2เอาแล้วไปลุยไปขึ้นมาทำที่1 2จิ้มมาลุย เอาละครับตีไข่แตกได้แล้วจ้ารถเมล์จ๋า เอาละครับตีไข่แตกแล้วต้องเปลี่ยนชุดแรกลงมาอีกครั้งหนึ่งครับทางด้านประภัสสรเริ่มเกมขึ้นมาประภัสสรปาไปหน้าประตูยังไงเพื่อนมาเติมไม่ได้ครับลูกนี้ออกไปแล้วฮะ เป็น kick in ของประภัสสรครับ จับบอลได้จังหวะนี้ยังเท้าซ้ายโอ้ยไม่ตรงกรอบนะฮะ เกมขึ้นมาเคลียร์ขึ้นมายังไงนี่ปังปาบอลยังปาบอลอยู่นี่เราไปหนึ่งเจมมาทำที่1 2อีกแล้วโอ้โหแผนนี้ได้ผลหรือเปล่าเรียบร้อย โอ้โห การประสานงานกันที่สุดยอดมากครับ มา เอาเลยครับตีตื้นขึ้นมาเป็น4-2จ้า อะไรก็ไม่แน่ครับลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างใน ลุยกันต่อมาเอ้ยยังไงจับบอลพลาดเหมือนกันประภัสสรโดนบีบโดนบีบบีบบีบไปทิ้งกันมาก่อนอ้าวได้บอลตัวจิ้มลูกนี้โอ้โหไม่เข้ายังไง พยายามจะฟ้องบอกว่าทัดนะฮะผมได้เป็นลูกเตะมุมครับ ของประภัสสร เปิดเข้ามาหน้าประตูไม่มีใคร แต่คิกอินอีกครั้งหนึ่งครับประภัสสร การเล่นสั้นๆครับจังหวะนี้ได้บอลที่รถเมย์ รถเมย์ รถเมย์รถเมย์รถเมย์เอาแล้วเสียบอลประภัสสรยิงลูกนี้ เรียบร้อยดีครับผม5-2ไปแล้วจ้า เริ่มเกมกันต่อจ้า เกมยังไม่จบนะฮะเอาเลยครับตามบอลมายิงใส่กำแพง ส่งบอลคืนหลังตั้งเกมไปรถเมย์เปิดขึ้นมาไปผ่านประภัสสร ประภัสสรดีดไปหน้าประตูเสร็จผู้รักษาประตูรถเมย์ดึงบอลลูกนี้สวยงามเปิดมาลูกนี้เกี่ยวบอลไม่ติดครับว่า เอาละครับเดี๋ยวครับคนเล่นก็คึกครับตอนนี้ เปิดมาจัง เวลาอีก6 นาทีจ้ะ เปิดบนหน้าประตูโอ้โหยังไงผู้รักษาประตูแอบเผลอนิดนึง เมาลักคอสาวอยู่นะฮะ เอาละครับได้คิกอินครับยังมีเวลาอีก6 นาที6 นาทีเล่นตอนนี้เอาหมุนตัวไม่ได้เอาไปเปิดหน้าประตูโอ้ยเกือบไป รถเมย์นี่สู้ได้ใจเหลือเกินนะครับ รถเมย์ก็สู้ เปิดมารถเมย์ ยังไงพยายามจะแหวกไปเองไม่ได้เสียบอลประภัสสรก็เล่นสั้นๆอยู่หน้าประตูเอายังไงไปเติมมาขึ้นมาจับบอลได้เสียบอลให้รถเมย์จะพลิกรถเมย์พลิกปาดมาในซ้ายไม่ได้เอาเรือเติมขึ้นมาประภัสสรมาเลยหน้าประตูลูกนี้ออกหลังไม่เลยฮะ เอาละครับได้บอลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งรถเมย์จะเอาบอลขึ้นมาไปได้แบบโดนแย่โดนแย่โดนแย่ โดนเย็บโดนแย่ไปทิ้งไว้เลยครับประภัสสรเนี่ย เพื่อความปลอดภัยนะครับต่อชีวิตและทรัพย์สินนะฮะไปทิ้งไปเลยฮะ เริ่มเกมกันต่อรถเมษาเปิดขึ้นมาโดนจิ้มป่าพัดสอน ยังไงยิงลูกนี้โอ้โหไม่เข้าเลยยังไม่เข้าครับไม่เข้า เข้าข้างหน้าต่างเข้าข้างประตูนะฮะเริ่มเกมกันต่อได้แต่มุมที่ป่าพัดสอนจ้ะ ป่าพัดสอนซัดลูกนี้โอ้โห เอาครับ จับบอลได้ประภัสสรทีมเอสทีตัวพลิ้วปาดไปได้ประตูผู้รักษาประตูหัวไม่ได้ เฮ้ยโอ้โหจับบอลได้ยังไงจะพลิกได้หรือเปล่าไม่ได้โดนลูกสองเอาบอลขึ้นมาปาดบอลกันตอนนี้โอ้โหอะไรก็บอลแน่อะไรก็บอลแน่ เอาเราได้บอลที่รถเมล์ขึ้นมาแล้วได้โอ้โห จริงลูกนี้ไม่ได้ครับแต่วืดไปเองนะฮะ เอาแล้วตอนนี้แดดออกแล้วเลยครับโอ้โห สนามก็เริ่มแห้งแล้วเอาได้บอลอีกครั้งหนึ่งป่าพัดสอน จะเสียบอลได้รถเมล์นักเล่นตอนเล่นเอาหรือไงยังไง ดี เริ่มเกม จืบยิงเปิดเป็นลูกเตะมุมหรือเปล่าฮะลูกเตะมุมจากของประภัสสรฮะ ป่าไปหน้าประตูผู้รักษาประตูเซฟไม่ได้ยังไง เปิดมาหน้าประตูไม่มีใครครับ ผู้รักษาประตูเล่นบอลได้3 วินาที ครับผม วางมาจังหวะนี้ได้บอลที่ประภัสสร ยังไงเปิดมาหน้าประตูยังไงพี่มาไม่ได้ประตูแปะดูนี่เรียบร้อย เป็น6-2เลยครับว่า ทางด้านของรถเมย์ก็มีความหวังขึ้นมาบ้างนิดนึงจาก2ประตูรวดนะครับแต่ตอนนี้ โดนทางด้านประภัสสรอ้าวเสียบอลประภัสสรจะแปะลูกนี้เรียบร้อย โอ้โห7-2ไปแล้วนะฮะ แต่เวลายังไม่หมดครับเวลายังไม่หมดครับ ยังเหลือเวลาอยู่3 นาที อะไรครับทางด้านประภัสสรก็เปลี่ยนตัวทั้งชุดเลยฮะ รถเมล์ เริ่มเกม รถเมล์ชุดสีชมพูนี่ฮะตัวพลิ้วตัวพลิ้วว้าวจับบอลไม่ดีครับ เดี๋ยวบอลให้ประภัสสรนะ ประภัสสรเปิดไปหน้าประตูก็ไม่ผ่านรถเมล์ไปเองไม่ได้เหมือนกันจะเสียบอลลูกนี้โอ้โหยังไง เป็นลูกออกครับ เป็นลูกเล่นจากประตูฮะ วางบอลยาวขึ้นมาจังหวะนี้ปล่อยให้ผู้รักษาประตูเล่นฮะ วางยาวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งประภัสสรก็โดนรถเมล์สกัดเอาไว้ วางบอลยาวมานี่ครับมงสกัดเอาไว้ยังไงไปทิ้งลงไป ปล่อยผู้รักษาประตูไปเลยฮะ วางยาวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโอ้โหโดนสกัดไว้ ครับเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วรถเมล์มีอะไรต้องใส่ให้หมดเพื่อจะเข้ารอบเป็นที่หนึ่งฮะ แต่ทั้งสองทีมนี้เข้ารอบไปแล้วนะครับแต่คู่นี้จะเป็นชิงที่หนึ่งของสายนะครับผม ใครชนะในคู่นี้ก็จะเข้าไปเจอกับหมูเด้งหน้าผา ส่วนทีมที่แพ้ก็จะเจอทีมฮิมวังหงนะครับผม ฮิมนะฮะแอบแอบนะ เอาละครับเวลายังไม่หมดนี่ ลูกออกไปเลยจ้า แต่บอลอีกครั้งรถเมล์ ได้โอ้ยไม่มีใครพลาด ไม่มีใครชาร์จหน้าประตูนะฮะ เป็นลูกคิกอินครับมาพัดสอน โยกขึ้นมาตามประตูมงสกัดเอาไว้จะจับบอลลงจับไม่ได้ เนี่ย ผลลูกบอลนะครับไปไหนเห็นแล้วโอ้โหลังลุกเข้าไหนเมื่อไหร่กัน บนลุกหนึ่งเรานะครับผมบนลูกบอลสปอร์ครับ ก็นึกว่าลุกเข้าไหนเมื่อไหร่ เอาละครับคือหลังมา รถเมล์จ๋าเหลือเวลาไม่เยอะแล้วนะจ๋ารีบทำเนี่ยรีบทำรีบทำเลยจ้า ยังไงยังไงโดนลุมสามฮะโอ้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ลูกนี้เขาเอาไม่ผ่านโอ้โหโอ้โหทักษะไร้กันมากลูกนี้ว่า หมดเวลาการแข่งขันครับ สรุปผลการแข่งขันใน